Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีธนู และลัคนาธนูทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะ คลิปนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ความรักความสัมพันธ์ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่เราฟังการงานการเงินไปแล้ว ใครยังไม่ได้ฟังอย่าลืมไปฟังนะคะ แล้วก็ก่อนจะเริ่มฟังขออนุญาตฝากคลิปอีกสักคลิป ก็คือคลิปภาพรวมชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีธนูและลัคนาธนู ลงแล้วอยากให้ไปลองฟังกันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ พี่หมอจะเริ่มเปิดที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันว่าคนโสดชาวธนูนะ ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ในเดือนมกราคมเป็นยังไงบ้าง ใครที่เป็นคนมีคู่นะเหมือนเดิมทุกคนสามารถกด time stamp ไปฟังส่วนของตัวเองได้เลย ไม่ต้องฟัง part นี้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ส่วนคนโสดฟังจบแล้ว แน่นอนว่าก็สามารถกดข้ามไปฟังสุขภาพได้เลยเช่นกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันซิว่าคนโสดนะคะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนูที่ยังโสดอยู่เนี่ย ความรักความสัมพันธ์นะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้าง จะมีโอกาสได้พบเจอกับคนใหม่ๆ คนที่น่าสนใจบ้างไหมนะคะ เจ็ดถ้วย ถ้าเจ็ดถ้วยมาขนาดนี้เพียบ เพียบเลย แต่ก็อยู่ที่ชาวราศีธนูนะ ว่าจะยังไงต่อ เจ็ดถ้วยนะคะ ควีนเหรียญ เดอะเฟียนนะคะ สิบดาบทำไมล่ะ อ่า เด็กถ้วย ห้าดาบ อัศวินถ้วย สองไม้ Temperance และ อุ้ย ดีอยู่นะทุกคน เป็นคนโสดที่พี่หมอมองว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสมากๆที่จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเรานะ <laughs> นะคะ มีคนมาส่งต่อความรู้สึกดีๆ ไม่ใช่ส่งต่อสิ ส่งความรู้สึกดีๆ ให้กับเราชาวราศีธนูแน่นอนนะ แล้วก็เป็นสายแบบ โอ้โห เข้ามาแล้วใจมันฟูอ่ะ คนที่พี่หมอเห็นนะคะ แต่ถามว่า เราจะยังไงนี่สินะ คิดว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูเปิดใจนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดนะ ดูเหมือนจะไม่เปิดนะ ในตอนแรก แต่พอมองไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงไพ่ The Empress เนี่ย ค่อนข้างชัดเจนว่าเราเราใจฟูกับคนคนนี้ แสดงว่าคุณต้องเปิดใจยอมรับ ให้เขาเนี่ยเข้ามาเสิร์ฟหรือว่า take action อะไรใส่คุณแน่นอน แต่ว่า ธนูเนี่ยจะใช้วิธีค่อยๆค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆพูดคุย ไม่ได้รีบร้อนค่ะ ไพ่ถ้วยไม่ใช่ไพ่ที่รีบร้อนอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่ก็เปิดใจพอสมควรเลยก็ถือว่าดี แต่เป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะ แรกๆอ่ะพี่หมอมองว่าธนูอ่ะเลือกไม่ได้ค่ะ เจอคนน่าสนใจเยอะแยะไปหมด คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ เราไม่ได้อยากเลือก ไม่ได้อยากเลือกเพราะไม่ได้อยากเสีย เนาะ ไม่ได้อยากเลือกเพราะไม่ได้อยากเสียใครไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่หมอคิดว่าธนูเนี่ยจะเลือกคนที่ชัดที่สุด เออ คนที่เขา ดูมุ่งมั่นกับเราที่สุด คนที่เขาดูแบบ เอ่อ เราสามารถไว้ใจเขาได้มากที่สุดอะไรประมาณเนี้ย เออ ธนูก็จะไปเลือกคนนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเดือนนี้มีโอกาสที่จะเห็นชัดๆเลยว่าเป็นใครนะ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะคะสำหรับ ความโสด เพราะว่า คนเราเนี่ยถ้ามันโสดแล้วมันความรักอ่ะมันจะต้องรอให้คนเข้ามาหรือเราเข้าไปหาเขาเท่านั้นแหละ มันถึงจะสามารถพัฒนาไปเป็นความรักได้ แต่ถ้าเรายังโสดโดยที่ไม่เริ่มทำอะไรเลยเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะไม่ผ่าน part ของการ ของการโสดอะเนาะ แล้วไปเจอความสัมพันธ์ถูกไหม ไปสร้างความสัมพันธ์กับใครเนี่ยมันก็ยากนะคะ แต่เดือนนี้คิดว่าเออธนูเนี่ยมีช่องทางมีโอกาสมีจังหวะ และมีคนเข้าหา นะ ก็รอดูนะคะ อ่าบางคนเนี่ยมาเล่นหรือไม่ใช่มาเล่นสิมาฟังติด pick a deck pickacard มาฟังแล้วก็แบบไม่เห็นจะมีเลยนู่นนี่นั่นก็เอาเป็นว่า อ่านี่คือดวงรวมนะ เดือนนี้ไม่มีเดือนหน้าต้องมี มันต้องมาสักเดือน เราต้องพลังงานตรงกันสักเดือนแหละนะคะ อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง อย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวเองจะกลายมาเป็นคนโสดที่ขึ้นคาน ไม่หรอกนะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนูที่ยังโสด ก็ข้ามไปฟังสุขภาพได้เลยนะคะ หลังจากนี้นะ ส่วนคนมีคู่เรามาลองฟังกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่เราควรรู้บ้างนะคะ Hierophant The Death แปดไม้ แปดถ้วย เก้าไม้ เจ็ดดาบ The World สิบไม้ สี่ดาบ เจ็ดถ้วย ถอนหายใจก่อนจะเริ่ม อ่า เหมือนเดิมนะคะ พี่หมออยากจะพูดก่อนว่าการฟังคลิปแนวนี้เป็นการอ่านแบบดวงรวมนะคะทุกคน หากใครเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแนะนำว่าไปฟังสุขภาพเลยละกันนะคะ เดือนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าฟังเท่าไหร่ ถ้าความสัมพันธ์ของเราดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลองฟังก็ลองดูค่ะ มันดีกับคุณแหละ เอาจริงๆนะมันดีกับเรา แต่ว่า ด้วยความที่เรื่องของความสัมพันธ์มันละเอียดอ่อนอะพี่หมอจะต้องพูดอย่างเงี้ยเสมอแหละ เวลาไพ่มันขึ้นคำทำนายอะไรประมาณนี้ ก็ลองฟังกันดูนะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่ในสภาวะ แบบนี้ สิ่งที่พี่หมอกำลังจะพูดต่อเนี่ย ก็ฟังได้ยาวๆเลยนะ ง่ายๆเลยก็คือเราเหมือนเดือนนี้ชาวราศีธนูและลัคนาธนูเหมือนมานั่งทบทวนอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ ถามว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาหรอ มันต้องมีอยู่แล้วเนาะ เพราะถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ย เราจะไม่มานั่งทบทวนความสัมพันธ์ที่หมอพูดถูกไหมเนาะ มันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาและตรงหน้าพี่หมอเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ มันเหนื่อยอะเหมือนคุณเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ถามว่าพี่หมอมองเห็นคนสองคนทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน นอกใจกัน หรือเปล่า เชื่อไหมปัญหาเหล่านั้นน่ะมันแทบไม่ได้ขึ้นอยู่ในหน้าไพ่อะแต่พี่หมอมองว่า มันอาจเป็นแล้วนะคะ มันอาจเป็นปัญหาเหล่านั้นแหละ เมื่อนานมาละ เนาะ เมื่อนานมาแล้วหรือว่า มันสะสมมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จนมันมีทั้งความเคยชิน มีทั้งความเหนื่อย มันปนเปกัน เพราะฉะนั้นคำว่าปัญหาจริงๆเลยอะที่ทำให้สภาวะของเดือนนี้เป็นอย่างนี้อะ มันไม่ได้เป็นเพราะ คุณเพิ่งมาทะเลาะกัน อ่า มันไม่ใช่แผลสดอะ แต่มันดูเป็นแผล แผลที่มันบอบช้ำอะ มันดูอยู่อย่างนั้นมานานแล้วอะค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือชาวราศีธนู และลัคนาธนูเหมือนมานั่งถามตัวเองอะ มานั่งทบทวนกับตัวเองว่าเราต้องการอะไร อ่ะ พี่หมอก็จะให้ไว้สองเวนะคะ ถ้าคุณสรุปจบได้ว่าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่ธนูจะทำก็คือคุณจะมานั่งทบทวนว่าเราทำอะไรได้บ้างเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อ และตัวเองมีความสุขด้วย คุณก็คือจะหาทางออกในเวอร์ชันนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคำตอบนะ หลังจากที่คุณทบทวนไปแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเปลี่ยนนะ คุณไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว เอาเป็นตัวคุณเป็นหลักนะ ไม่ใช่คู่ คุณไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันไม่ถูก มันไม่ถูกในที่นี้ไม่ใช่ว่ามันผิดนะ นี่คือความสัมพันธ์แบบถูกต้องทุกประการนะคะ แต่ว่ามันไม่ถูกตรงในที่นี้ก็คือไม่ถูกใจ อ่า นะ หรือว่าไม่มีความสุขก็ได้ มันขาด มันขาดเรื่องนี้ คุณต้องการ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยกับอะไรที่คุณเจออยู่ บางคู่เหนื่อยด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันสะสม แล้วคุณรู้สึกว่าจะไปเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนไม่ได้ จะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนไม่ได้ วิธีที่ดีที่สุดของคุณคือคุณมองหาความสัมพันธ์ใหม่ แต่คุณต้องจบก่อนเท่านั้นนะ คุณต้องใช้ไพ่เดทก่อน ไม่ใช่คุณแค่มีความคิด อันนี้ก็ผิดทันทีนะคะ ไม่ใช่คุณแค่มีความคิดว่าคุณไม่โอเคแล้วอ่ะ มันเหนื่อยแล้ว ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้แล้ว คุณก็เลยไปมองหาคนใหม่โดยยังไม่จบกับคนเก่า แบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะทุกคน คุณจะต้อง คุณจะต้องเคลียร์ละกัน จะไม่ใช้คำว่าจบนะ ไม่อยากชี้ช่องแบบนั้น แต่เอาเป็นว่าคุณจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อน คุณต้องการอะไร ถามตัวเองให้ดี ทบทวนให้แน่นอน สิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร ถ้าคุณยังต้องการเขา ยังต้องการความสัมพันธ์นี้ มันมีทางออกค่ะ ค่อยๆคุยกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าผมทบทวน หนูทบทวน ฉันทบทวน มาเป็นปีๆแล้ว นานแล้ว แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ถามว่ายังรักไหม รักนะ หนูยังรักเขามากเลยค่ะ แต่หนูมองแล้วมันไม่มีทางไปต่อได้ หนูไม่สามารถกลับไปไว้ใจเขาได้อีก อ่ะ สมมติว่าเคยมีปัญหาเรื่องนอกใจนั่นแหละ อ่ะ เรื่องที่มันฝังใจที่สุดละกัน เออ แล้วเราก็พยายาม พยายามกันมาเรื่อยๆ แต่เรารู้สึกว่าเรา เราเหนื่อย จริงๆเราอาจจะไม่ได้เหนื่อยกับคนรักเลย แต่เราเหนื่อยกับตัวเองอะ เหนื่อยกับความคิดระแวง เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่าเดือนนี้เราจะมานั่งถามตัวเองเนี่ยแหละ ว่าแล้วจะยังไง เออ แต่ถ้าถามพี่หมอนะ พี่หมอมองว่าบทสรุปของธนูอะ ต่อให้คุณนั่งทบทวนคุณก็ยังหาทางออกจริงๆที่ตัวเองต้องการจริงๆไม่ได้ค่ะเดือนเนี้ย เพราะฉะนั้นทางแก้ที่ดีที่สุดของเดือนนี้คือคุณเปลี่ยน คุณไม่ต้องเปลี่ยนแฟน แต่หมายถึงว่าให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย คุณก็หยุดคิด คุณก็ไม่ต้องไปทบทวนเรื่องนั้นมันหาทางออกไม่ได้นี่ คุณมาเปลี่ยนบรรยากาศระหว่างความสัมพันธ์ คุณจะแก้ยังไง แค่นั้น มองแบบนั้นมากกว่า พี่หมอไม่เห็นการเลิกลาหรอก สิ่งที่พี่หมอกลัวที่สุดอะคือการนอกใจ อันนี้พูดตรงๆเลย การที่คุณมองหาคนใหม่โดยยังไม่เคลียร์กับของเก่า มีพลังงานนี้ขึ้นค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันโชคดีอยู่นิดนึงตรงที่ไพ่ของคุณเนี่ย ตัวตนของธนูได้ไพ่ The Hierophant มานะคะ เป็นไพ่พระสังฆราช ถือว่าอยู่ในศีลในธรรม พี่หมอก็เลยไม่ได้กังวลเท่าไหร่ แต่บางครั้งมันก็จะเหมือนเขามาช่วยเบรกเราอะเออว่าเออจะทำผิดเนี่ยมันก็จะไม่อยากทำ แต่มันมีความคิดนำมาแล้วนะ มีเจ็ดดาบ มีไพ่ของการหันหลังให้ความสัมพันธ์ มีไพ่ของความเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่พวกนี้มันกระตุ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มองว่าเราเปลี่ยนเรื่องคิดไปเลย เปลี่ยนไปเลยในเมื่อมันไม่สามารถเราเปลี่ยนไม่ได้ เราบางคู่ที่เห็นเป็นเพราะแต่งงานแล้วด้วยนะ เป็นเพราะแต่งงานกันแล้วหรือว่า อยู่กันในลักษณะของการมีลูกมีครอบครัวที่มันมันสมบูรณ์ไปแล้วอะค่ะ นั่นแหละเป็นสาเหตุหลักๆด้วยที่ว่ามันทำให้คุณทำอะไรอย่างที่คุณต้องการไม่ได้เนาะ ก็ใช้คำว่าอะไรดีอะ เป็นเดือนเป็นเดือนที่ถ้าคุณคิดจะอยู่กับการทบทวนนี้จริงๆ คุณก็อยู่ไปเถอะอะ อยู่ไป แต่อย่าไปทำอะไรที่มันผิดศีล อย่าไปทำอะไรที่มันกลายเป็นปัญหาให้คุณในทีหลัง เพราะแทนที่คุณจะเดินออกจากกันดีๆในอนาคตนะ ถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ โดยไม่เกลียดกัน ไม่ต้องผูกเวรผูกกรรมกันเนี่ย มันก็จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรผิดๆในเดือนนี้ มันก็ไม่มีอะไรการันตีนะว่าตอนณตอนนั้นเราจะจากกันได้ดีหรือไม่ดี อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอห่วงมากกว่าค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นหรอกนะ ยังไม่เห็นเกณฑ์การเลิกกันหรอก ไม่เห็นหรอก แต่คิดว่าคุณเนี่ยมีความพยายามจะประคับประคองมากกว่า แค่ถ้าคุณตัดสินใจจะประคับประคองแล้ว คุณอย่าไปนึกถึงปัญหา คุณเปลี่ยนเลย เปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนไปเลย มันเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก อืม ฟังดูแล้วอาจจะเหนื่อยนะ มันเปลี่ยนใครไม่ได้อะใช้คำว่ามันเปลี่ยนใครไม่ได้แล้วกัน คนเราเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ เราหาความสุขให้ตัวเองได้ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันเบื่อเหลือเกิน เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ก็หันมามีความสุขด้วยตัวเอง โดยที่ยังอยู่ในในเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในความสัมพันธ์แบบถูกต้องนะ ย้ำไว้แบบนี้ละกันนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาส ก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเจอกับความยุ่งเหยิงในอนาคตเนาะ ถ้าเกิดว่าถามใจตัวเองแล้วเนี่ย อ่ะ บางคู่ยังไม่ได้แต่งงาน บางคู่ยังไม่ได้แต่งงานแต่คบกันนานก็ได้ ยังไม่ได้แต่งงานกันแล้วคบกันมานานแล้ว จนมันถึงจุดอิ่มตัวอย่างเงี้ย เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว คุณก็ต้องไปคุยกับคู่ของคุณ ถ้าคุณอยากหาความสุขให้ตัวเองจริงๆ และ และตัดสินใจแล้วว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้อะ คุณก็ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแล้วไปบอกเขา พออยู่กันไปมันก็ฝืน อันนี้ก็พูดตรงๆนะคะ มันก็จะยิ่งเหนื่อย คุณก็ต้องกลับมาทบทวนอยู่ดีในอนาคต อ่ะ ในกรณียังไม่แต่งมันก็พอพูดได้ แต่ถ้าแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว อันนี้ยิ่งยาก งั้นต้องเปลี่ยนตัวเอง นะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะรู้สึกตัวคนเดียวนิดนึงต่างคนต่างอยู่ มีก็เหมือนไม่มีนี่คือสิ่งที่เห็นชัดที่สุด แต่เรายังมีวิธีในการหาความสุขให้ตัวเองโดยไม่ทำร้ายใคร บางคนฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าแล้วมันจะเรียกว่าความรักได้ยังไงอ่ะ มีก็เหมือนไม่มี มันก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเดือนนี้ เรายังไม่เห็นเดือนหน้าเลย ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปรีบร้อนตัดสินใจอะไร จริงๆไพ่ไฮโดรเฟนก็ค่อนข้างใจเย็นนะคะ ค่อยๆคิดละกันนะ ค่อยๆคิดมีสติรอบคอบนะ แล้วทุกอย่างมันจะดีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม จะได้ไม่เครียดนี่คือดวงรวม ต้องย้ำๆอย่างนี้แหละนะ สุขภาพค่ะของชาวราศีธนู และลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุขภาพชาวธนูเป็นยังไงบ้าง ควีนถ้วย Judgment สิบ เก้าเหรียญ อ่าพี่หมอมองว่าสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพที่แบบว่าต้องระวังหรือว่าต้องต้องใส่ใจมาก แต่จริงๆเรื่องสุขภาพเนี่ยนะ ต่อให้เราไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ เราก็ควรที่จะใส่ใจตัวเองอยู่ดีนะคะทุกคน แต่มองว่าเดือนนี้อ่ะมันไม่ได้มีปัญหา สุขภาพหนักๆ หรือว่ารุนแรงที่เกิด เกิดขึ้นมาแล้วมันจะกลายมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มันน่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ ยิ่งใครที่อายุเยอะแล้วเนี่ย พี่หมอมองว่าจะมีปัญหา ในลักษณะของอาการหลงๆลืมๆตามวัยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับสายตรงสายตา แล้วก็ในเรื่องของความจำ รู้สึก เออ ก็เหมือนกันเดียวกับหลงลืมเนาะ เออ ความจำไม่ค่อยดีละช่วงนี้ หรือว่าพี่หมอจะเป็น <laughs> นะ เพิ่งพูดอยู่แบบๆนะ ความจำนะคะ อาการหลงลืมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าใคร ถ้าใครอายุมากมากเลยอ่ะ แล้ว แล้วเป็นอาการนี้มานานแล้วเนี่ย อันนี้พี่หมอแนะนำว่าอยากให้ไปหาคุณหมอนะ เพราะว่ามันเข้าข่ายอาการเบื้องต้นของพวกอัลไซเมอร์ได้นะคะ ถ้าเราสังเกตตัวเองว่า เอ้ย มันเริ่มเป็นบ่อย หรือคนเริ่มทัก คนรอบตัวเราเนี่ย เริ่มพูด อุ๊ย แม่ หนูว่าแม่เนี่ยนะ แม่จำไม่ได้เหรอ แม่เพิ่งพูดไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ลองไปปรึกษาคุณหมออารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าแข็งแรงค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งอย่าง ปลายประสาทอักเสบนะ พวกขาดวิตามินที่มัน มัน มันข้องเกี่ยวกับโรคเนี้ย พี่หมอกลัวพูดผิด <laughs> นะคะ ก็ลองไป หามาเสริมดูนะ ปลายประสาทอักเสบก็จะเป็นอะไรตามมาละเหน็บชาอย่างเงี้ยค่ะ พวกโรคเหน็บโรคชาเป็นได้ง่ายประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของชาวราศีธนูและลัคนาธนู อย่าลืม ใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปลงแล้วนะ อยากให้ทุกคนฟังมากๆเลยนะคะ รวมถึงการงานการเงินนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ลงไปแล้วเช่นกัน พี่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามานั่งฟัง แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เอ็นดูกันนะคะ ไปจนถึงกระทั่งลูกดวงและลูกเพจเก่าๆที่ support กันมาตลอดเวลาเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ